เบิ่งพี่น้องอุ้ย
โอ้โหแตกแล้วเนาะ
สองแม่ลูก
ใช่ได้
เพื่อนเรานางเพื่อนขาวกับหนูเพื่อนอยากเสีย
เพื่อนอยากเทียบหน้ากับลูกสาวเรา แล้วอยากเทียบหน้ากับลูกสาวเรา
เออมันก็ใกล้เคียงอยู่ดี
เออแม่
น่ะมันก็ใกล้เคียงกับหนูอยู่เลยหนู
เหมือนพี่สาวกับน้องสาวเลยคือโบแมนแม่กับลูกนี่แหละ
น่ะ น่ะหนู
โอ้ย แม่อยากแม่อยาก เอาไหม
ไปเห็นน้ำมันกับหมา
กำลังสิไปนี่แหละค่ะ
เขียนก่อนเขียนแนวทางให้ก่อน
ไป รอสักพักก่อน รอสักพัก
อาจารย์จัดโปรพิเศษ2กระปุก3กระปุกด้วยค่ะ ได้เดี๋ยวจัดโปรให้ครับ
อ้าวแว่นตาแม่อยู่ใส่บัดนี้
ขาว ขาวก็นะคะ
เดี๋ยวจัดโปรให้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าแนวทางเข้าจะให้จองครีมถ้าแนวทางไม่เข้าจะไม่ให้จองนะครับ
ขายก็บ่ทันได้ขายแล้วพัสมาสีอันนั้นปูเลยดิเนี่ย
เอาเพื่ออยากจองเนาะเพื่อน <laughs> อยากว่าอย่างน้อยฉันก็จะได้ไง ผมก็สิ
จะได้ส่งทันทีเวลาได้ของไง
ได้ของมากกับทรงเลยนะครับทุกคนเฮ้ย เบื้องตอนนี้แม่เราบอายกล้องแล้วใช่แต่ก่อนแม่อายกล้องเพราะว่าหน้าเราดำพูดตรงๆ
อ้าวสเต็ปเปิลแม่อยู่ใส่นี่
ไอตอนออกข่าวตอนนั้นเสียดายเสียดายอยู่ใช่ไหม
เสียดายเนาะตอนออกข่าวตอนนั้นเนาะ
ไม่ได้แล้วตอนนี้คนเราคือบ่มาอีก
อมรินทร์อมรินทร์ตอนนั้น
คุณแม่หน้าขาวขึ้นถ้าทำจมูกต้องสักคิ้วด้วยอาจารย์น่าจะคมชัดเนี่ยมีแต่แนวให้เราเห็ด พี่น้อง
เราฉากอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เราสักอยู่คิ้วน่ะสักอยู่เพราะว่าเป็นคนแม่เป็นคนแบบว่าขี้เกียจเขียนคิ้ว แล้วก็สักคิ้วแต่หน้าเละ ลองหยุดใช้ยังคะทุกคน ลองมาหมดแล้วลองหยุดใช้แล้วทั้งผมทั้งแม่ลองหยุดใช้แล้วนะครับก็ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วก็ไม่เป็นสิวนะทุกคนดูสิยังไม่เป็นสิวเลย
อ้าวลูกแม็ก
แม่ใช้ไปหมดกระปุกกี่กระปุกแล้วคือมันเป็นของทดลองอ่ะเนาะทุกคนมันเป็นของทดลองของทดลองอ่ะมันเป็นกระปุกใหญ่ ของทดลองมันเป็นกระปุกใหญ่แล้วก็เอามาแบ่งกันนะครับมันสิว่าเป็นเบิร์ดจากกระปุกบ่ได้แต่ว่า30กรัมเนี่ยใช้ได้เดือนหนึ่งแต่ว่า เห็นผลตั้งแต่ประมาณ2สัปดาห์แรกเนี่ยเห็นความต่างชัดเจนแต่จริงๆแล้วเห็นความต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้คือมันจะนิ่มขึ้นน่าจะนิ่มนะครับประมาณอาทิตย์
ดี
คืนวันที่5หรอ
ไม่มันมี 10มันมีอยู่10
หรือคืนวันที่6
วันไม่รู้แม่จะได้วันไหนเนี่ย มันมีอยู่10 วันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10วันที่10วันสุดท้าย
มากตัวใดพี่มาคันแคบแล้วพี่น้องต่อไป
เนี่ยเขาบอก
จ้า มีแต่พระจะมาเยอะตอนกลางคืนวันสุดท้ายเนี่ยยังไม่มีเจ้าภาพว่าซั่น เพิ่นมาเมื่อวานนี่ พากันขี่รถตู้มา
แล้วยังบอกอ่านอยู่พี่น้อง ผมมาปลูกต้นไม้ทุกวันนะทุกคน ไปปลูกต้นไม้ทุกวัน
จะปลูกไม่ใช่ดอก หกคนละ
ช่วง ฮะ
ปลูกไม่ใช่ดอกหกคนละ
หกเบอร์แล้วยายสุนทรว่าหกเบอร์แล้ว ผมเป็นบ้าปลูกต้นไม้ เห็นไหมล่ะ พอผมให้คลิปให้แคปเสร็จปุ๊บ เนี่ย คนเหลือ1,900ตอนแรกเหลือ2,400ตอนแรก2,400ให้แคปแล้วเหลือ1,900เนี่ยล่ะซุ้มเจ้าน่ะเป็นจังซี่ ซุ้มเจ้าน่ะเป็นจังซี่ สวัสดีค่ะอาจารย์พี่มนไปหาอาจารย์ที่บ้านไม่เจอพี่มนเอาดอกกระเจียวกับส้มผักเสี้ยนและมะม่วงแผ่นไปฝากค่ะได้รับแล้วขอบคุณมากๆเลย อันจากนอร์เวย์คือมีอันสมผักเสียน <coughs> ไม่ไงผักกามน จากนอร์เวย์คือมีสมผักเสียนกับดอกกระเจียวอยู่นอร์เวย์มีดอกกระเจียวบอก อาจารย์สจมาแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยเปิดไพ่กันนะครับ มื้ออื่น เห็นไหมล่ะ พอผมให้คลิปให้แคปเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเหลือ1,900ตอนแรกเหลือ2,400ตอนแรก2,400ให้แคปแล้วเหลือ1,900เนี่ยล่ะซุ้มเจ้าน่ะเป็นจังซี่ ซุ้มเจ้าน่ะเป็นจังซี่